สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาถักตัวกลีบเลี้ยงของตัวดอกกุหลาบให้ดูนะ เราเริ่มที่การทำ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร Magic Ring ใช่ไหม แล้วก็ดึงมาประมาณนี้ ใส่โซ่ล็อกไว้หนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ทำ X ลงไปในห่วงนะคะ 5x 2 3 4 5 พอเราได้ 5x แล้วนะคะ เราก็จะดึงมาปลายไหมฝั่งนี้นะคะ ดึงรวบเข้ามาอย่างนี้ พอเรารวบได้แล้วเสร็จแล้วก็ เราจะมา C กับ X แรกนะคะ ที่เราขึ้นมาทีแรก นี่ค่ะ แทงเข้าไปที่หลักแรกแล้วก็ เกี่ยวไหมนะคะ ลอดทั้งสองห่วงเลยค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ แล้วก็จัดทรงนิดนึง เสร็จแล้วก็ทำโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ทำ x ลงในหลักแรกนะคะ x หนึ่งหลัก แล้วก็ไปที่หลักที่สอง เป็น x สองหลัก ไปที่หลักที่สาม x แล้วก็หลักที่สี่ ก็ x หลักที่ห้า ก็ x พอ x ได้ห้าหลักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา4กับหลักแรก แล้วก็เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดเลยค่ะ แล้วก็จัดทรงมันนิดนึง ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น ก้นหอย เสร็จแล้วเราจะทำเป็นตัวกลีบใหญ่ก่อนนะคะ ถักโซ่ขึ้น13โซ่ค่ะ 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาซีลงที่ช่องแรกนะคะ ถ้าเราอยากให้ซีให้ปลายแหลมๆนะคะ ให้เราเทาแทงลงไปที่ เส้นเดียวนะคะ เส้นล่างเส้นเดียว เสร็จแล้วก็จับลอด แล้วก็อีกอันนึงเราจะไม่ให้มันแหลมทั้งสองอันมากนะคะ ตัวนี้เราจะซีที่เส้นบนเส้นเดียว แล้วก็ซีเลยค่ะ ซีลอดเราได้ละสองหลัก เสร็จแล้วหลักต่อไปเราจะทำเป็น x นะคะ แล้วก็หลักต่อไปก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เป็น T เสร็จแล้วก็ทำเป็น F เสร็จแล้วก็ทำเป็นพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ปลดทีละ นี่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้งไปทั้งหมด4หลักค่ะเราได้แล้วเนาะหลักหนึ่ง อันนี้หลักที่2เสร็จแล้วก็หลักที่3ขอโทษทีค่ะทำไปแค่3หลักนะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วอีก มันจะเหลือ4หลักสุดท้ายให้เราไอหลักนี้นะคะให้ทำเป็นพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็แทงลงไป จับลอดไล่ระดับลงมานะคะ เสร็จแล้วก็หลักต่อไปก็พันหัวเข็ม1ครั้งเป็น F เหมือนกัน ถ้าตามโค้ดเนาะตอนนี้ก็คือมันจะเป็น C C X T F แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ 2F หรอไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าพันหัวเข็ม2ครั้งอะ พอ2คอไปอีก3หลัก1 2 3เสร็จแล้วก็ทำเป็น F อีก2หลักก็คือ1 2เสร็จแล้วหลักต่อมาทำเป็น T พอทำเป็น T เสร็จแล้วหลักนี้ตรงชิดตรงโคนนะคะเราจะทำเป็น X ค่ะ นี่แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมา C C ลงกับหลักที่2ตรงนี้ ชึบเสร็จแล้วก็ทำแบบนี้นะคะทำทั้งหมด5กลีบเลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็ได้ครบทั้ง5กลีบแล้วนะคะ พอเป็นกลีบสุดท้ายนะคะเรา X เสร็จแล้วเราก็จะมา C ลงที่โคนใกล้ๆของโคนของ กลีบแรกนะคะ เราก็ C ลอดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำโซ่ ไป2เพื่อที่จะมาแทงเข้าล็อกงานด้านหลังนะคะ แล้วก็ C กับตรงห่วงข้างในด้านหลังเลย ห่วงไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ C ลอด นี้นะคะแล้วก็ X ไว้1ครั้ง เสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ดึงไหมแน่นๆตัดทิ้งได้เลย เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ดึงก่อน แล้วเราก็จะมาจัดตัวกลีบนะคะ นี่เลยค่ะเสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งได้เลย ปลายกลีบเราก็เนี่ยกลีบเราจะเป็นกลีบประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้งานเรา คม ปลายแหลมสวยๆก็ให้เราลนไฟนะคะ แล้วก็จับปลายหนีบเข้าไป ลนเก็บขนไหมค่ะ กลีบจะสวยเสมอเท่ากันอยู่ที่น้ำหนักมือของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอหล่นแล้วก็ไหมตัวนี้เขาก็จะ เงาขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะ สวยไหมคะ?